สวัสดีนักเรียนที่น่ารักรวมถึงผู้ปกครองทุกคนนะครับผมวันนี้ครูเกมก็จะมาอธิบายนะครับวิธีการเข้าไป ใช้งาน Google Sites ครูเกมนะครับหรือห้องเรียนออนไลน์ที่ครูเกมได้สร้างขึ้นมานะครับก็วันนี้จะ เข้าง่ายๆเนาะผ่าน YouTube แล้วกันนะครับผม สำหรับวิธีการเข้านะครับก็มี2ช่องทางช่องทางแรกนะครับก็คือ ผ่านโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะครับอีกช่องทางหนึ่งก็คือ เข้าผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับช่องทางแรกนะครับก็คือเข้าผ่านโทรศัพท์มือถือนั่นเอง เข้ามาแล้วนะครับก็เข้าไปที่ YouTube นะครับผมกดเข้าไปที่ YouTube นะครับก็จะ ขึ้นช่องให้ค้นหาเนาะ ให้เข้าไปที่ค้นหานะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าครูเกมไปเลยนะครับ CoolGame เมื่อเข้ามาแล้วนะครับผม ก็ให้เข้าไปที่ Channel ครูเกมนะครับ กดที่ตัวแรกนี่เลยนะครับเข้าไปแล้ว เมื่อเข้ามาก็ให้เลือกที่วิดีโอนะครับเดี๋ยวครูเกมก็จะปักหมุดเอาไว้เลือกเข้าไปที่วิดีโอเนาะ เมื่อเข้าไปที่วิดีโอเสร็จแล้วมันก็จะมีวิดีโอหลายตัวเลยนะครับผม ก็ให้เลือกเกี่ยวกับ การเข้าไป ทำแบบทดสอบนะครับ เมื่อเข้ามานะครับเดี๋ยวครูเกมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับเมื่อเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เข้าไปที่ถ้าเป็นมือถือนะก็ให้ไปที่เนี่ยเป็นลูกศรลงตัวนี้นะครับ กดขึ้นมานะครับ ก็เข้าไปที่เลือกได้นะครับตัวนี้ครูเกมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับมีหลาย ช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอหลักหรือจะเข้าห้องเรียนออนไลน์เพื่อที่จะเข้าไปเลือกห้องเรียนอีกทีนึงนะครับทุกอย่างมันจะลิงก์ไปที่ เว็บไซต์ครูเกมทั้งหมดเลยสมมติขั้นตอนแรกนะครับก็เข้าไปที่หน้าจอหลักเนาะ จิ้มเข้าไปที่หน้าจอหลัก ครับก็จะเข้าสู่ไซต์ครูเกมแล้วอันนี้ง่ายๆนะครับวิธีการเข้าไซต์แบบง่ายๆเข้ามานะครับก็จะมีให้เลื่อนลงมานะครับ ให้เราเลือกนะครับว่าเราต้องการเข้าไปทำอะไรในไซต์นะครับ เช่นถ้าต้องการเข้าห้องดนตรีก็ให้นักเรียนคลิกเข้าไปที่ห้องดนตรีเนาะ เข้ามาแล้วก็จะมีห้องให้เลือกนะครับป .4 ป .5 ป .6 เลือกเอาเลยนะครับตัวอย่างนะครับห้องดนตรีป .5 นะครับ พอเข้ามาห้องดนตรีป .5 ก็จะมีหน่วยการเรียนรู้ตามที่เราเรียนเลยนะครับตั้งแต่หน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับ พร้อมกับ แบบทดสอบหน่วยที่1นะครับผมถ้าเรา ดูแล้วนะครับ ดูตัวที่เขาเรียกว่าเป็นใบความรู้เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาทำแบบทดสอบนะครับ เวลาทำแบบทดสอบตอนนี้ครูเกมเพิ่มลิงก์ขึ้นมาให้นะครับ นอกจากจะมีการทำแบบทดสอบแล้วคลิกเข้าไปที่แบบทดสอบเนาะ มันก็จะพาเราไปที่ลิงก์นะครับ ให้เราเปิดด้วย เว็บเบราว์เซอร์นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็ให้นักเรียนทำแบบทดสอบไปสำหรับคนที่ทำแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองทำแล้วหรือยังนะครับ ให้นักเรียนตรวจสอบได้นะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วกลับมาตรวจสอบได้ว่าใครทำไปแล้วบ้างนะครับ กดเข้าไปก็จะมีตรวจสอบนะครับ ก็ให้ เลือกนะครับ เข้าไปดูได้นะครับว่าตอนนี้ใครทำข้อสอบแล้วบ้างนะครับ เลขที่เท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้นะครับ เข้าไปดูเรียบร้อยแล้วก็ย้อนกลับนะครับ โอเค อันนี้เป็นคร่าวๆเนาะ และถ้าเข้ามาแล้วอยากจะไปห้องอื่นต่อนะครับ หรืออยากจะเข้าไปที่หน้า Home นะครับ ไปกดไปที่ขีด3ขีดด้านข้างนะครับ กดเสร็จปุ๊บ แล้วก็ไปที่หน้า Home ก็จะกลับมาสู่หน้าเดิมนะครับ หรือจาก4 3 4เนี่ยเราขีด3ขีดเนี่ยเราสามารถเข้าไปที่ ลิงก์ต่างๆได้เลยนะครับ เอาใหม่นะครับ ขอโทษนะครับ เอาใหม่ พอเราจิ้มลงมาเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกนะครับ มีห้องดนตรี ห้องดนตรีก็มีหลายห้องอีกนะครับ ก็มีห้องป.4 ป.5 ป.6 นะครับผม ในแต่ละห้องก็จะมี ย่อยๆลงไปนะครับ แต่ถ้าต้องการ นะครับ ต้องการเขาเรียกว่าทำแบบทดสอบเลยนะครับ ให้นักเรียนเข้ามาที่แบบทดสอบเลยนะครับ พอเข้ามาที่แบบทดสอบปุ๊บ ครูเกมก็จะมีแบ่งเป็น2วิชานะครับ แบบทดสอบวิชาดนตรีนะครับ ก็เลือกดูได้เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ป.4 นะ ป.ทุกอย่างนะครับ แบบทดสอบทุกอันนี่จะรวมอยู่ตรงนี้หมดเลย ตั้งแต่การทำรวมถึงการตรวจสอบด้วยนะครับ ถ้าจะเข้าไปทำข้อสอบก็ให้คลิกที่ดนตรีป.4 หน่วยที่1 แต่ถ้าต้องการตรวจสอบนะครับ ก็คลิกที่ตรวจสอบป.4/1 นะครับ มีป.4 ป.5 ป.6 ตอนนี้ทำครบแล้วนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะมีป.1 นะครับ สุขศึกษาพละศึกษานะครับ เข้ามาทำได้นะครับ อันนี้เป็นการอำนวยความสะดวกเนาะว่าเผื่อใครอยากจะรู้ว่าตัวเองทำแล้วหรือยังหรือทำแล้วคะแนนขึ้นหรือไม่ขึ้นอะไรยังไงนะครับ ก็ลองเข้ามาดูได้นะครับ เข้าผ่าน YouTube ได้เลยนะครับครูเกมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ search คำว่า Coolgame หรือถ้าจะ search จาก Google ก็คือ Coolgame Online นะครับ เป็นเว็บไซต์นะครับ ส่วนอีกช่องทางหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูช่องทางที่2กันครับ เข้าแบบผ่านหน้าคอมพิวเตอร์เป็นยังไงไปดูกันครับ ครับผมสำหรับวิธีการเข้าใช้งานเว็บไซต์ของครูเกมนะครับ ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับผมก็ให้เข้ามาที่ YouTube นะครับผมเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็เข้าไปค้นหาช่องครูเกมเหมือนเดิมครับผม COOLGAME นะครับผม คลิกเข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็เข้าไปที่ Channel นะครับผม เมื่อเข้ามาเสร็จปุ๊บให้นักเรียนคลิก ที่วิดีโอนะครับผม เดี๋ยวพอหลังจากคลิปวิดีโอเนี้ยเดี๋ยวครูเกมจะเปลี่ยนตัวนี้เนี่ยไอตัวแนะนำเนี่ยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นให้เป็นคลิปที่นักเรียนเข้าไปดูได้เลยง่ายๆนะครับแต่ถ้ามันตอนนี้มันยังไม่เป็นก็เดี๋ยวสอนอีกรูปแบบหนึ่งไปก่อนเนาะเข้าไปที่วิดีโอนะครับเมื่อเข้าไปที่วิดีโอปุ๊บก็ให้เข้าไป ดูคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับผมการทำแบบทดสอบนะครับแล้วก็ มาที่มันก็จะเป็นตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวนี้แล้วก็ให้นักเรียนเลือกมาที่แสดงเพิ่มเติม นะครับ ก็จะเหมือนในโทรศัพท์มือถือเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผมแต่ว่า เราสามารถคลิกเข้าไปได้เนาะ ตัวอย่างแรกนะครับก็เข้าไปที่ไซต์นะครับผมพอคลิกเข้ามามันก็จะพาเรามาที่เว็บไซต์ของครูนะครับ ครูก็มีเหมือนเดิมนะครับถ้าจะดูวิชาดนตรีก็คลิกเข้าไปที่วิชาดนตรีนะครับผมสุขศึกษาก็เข้าไปที่สุขศึกษาหรือต้องการจะทำใบงานก็สามารถเข้าไปทำได้เลยนะครับผมฝั่งซ้ายมือก็สามารถกดได้นะครับเมื่อกดปุ๊บมันก็จะมีห้องให้เลือกนะครับเราดูได้นะครับมันแยกย่อย ถ้าต้องทำดนตรีนะครับในหน่วยไหนก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผมเลือกหน่วยได้เลยตรงนี้ก็จะง่ายนะครับเลือกหน่วยได้เลยนะครับผม สมมุติว่าเรามาดูสุขศึกษาแล้วกันแต่คลิกที่ตรงนี้นะครับที่หน้าหลักนะครับสุขศึกษา ของน้องป .1 นะครับเผื่อผู้ปกครองจะเข้ามานะครับจะได้ทำเป็น ก็มาดูนะครับผมว่าตอนนี้เราเรียนไปถึงหน่วยที่เท่าไหร่แล้วหน่วยที่ 1 หน่วยที่2แล้วก็มีล่าสุดนี้จะเป็นหน่วยที่ 4 การเคลื่อนไหวร่างกายอันนี้ยังครูเกมยังไม่ได้ อัปเดตนะครับเดี๋ยวครูเกมอัปเดตให้หน่วยที่2นะเราเข้าไปดูหน่วยที่2ครับดูใบความรู้ มันก็จะมีใบความรู้ให้ดูนะครับดูได้นะครับดูก่อนที่เราจะไปทำแบบทดสอบนั่นแหละนะครับง่ายๆสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนในชั่วโมงก็สามารถเข้ามาดูแล้วก็สามารถไปทำในแบบทดสอบได้เหมือนกันนะครับผม ครูเกมก็รวบรวมไว้ให้เรียบร้อยแล้วถ้าย้อนกลับนะครับก็ย้อนกลับไปที่เดือนที่2ก็ได้พอเข้ามาเดือนที่ กลับไปที่สุขศึกษาป .1 ใหม่นะครับ คลิกไปที่สุขศึกษาป .1 แล้วก็จะทำแบบทดสอบก็คลิกเข้าไปได้เหมือนกันครับคลิกเข้าไปมันก็จะพาเราไปทำแบบทดสอบนะครับมีข้อมูลส่วนตัวชั้นปอะไรนะครับก็คลิกไปเลยนะครับเมื่อคลิกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ใส่ชื่อนามสกุลนะครับให้เรียบร้อย โอเคเนาะนะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องการดูคำตอบนะครับว่าเอ๊ะเราทำไปแล้วหรือยังส่งไปแล้วหรือยังก็เข้ามาเช็คชื่อในรายการนี้ได้นะครับก็เข้ามาดูเลยว่าเราได้กี่คะแนนนะครับสำหรับในช่วงแรกนะครับของน้องป .1 เนี่ยถ้า มันมีคะแนน15เต็ม15เนี่ยบางคนไม่ได้เต็ม15ครูเกมไปแก้คะแนนออกนะครับในช่องที่เป็นข้อเขียนเนาะครูเกมเอาคะแนนออกเพราะว่ามีหลายคนที่ตอบไม่เหมือนกันอันนี้เดี๋ยวครูเกมจะให้คะแนนที่หลังเองหลังจากที่ครูเกมได้ตรวจสอบแล้วนะครับผมไม่ต้องกังวลนะครับ ต่อไป ผ่านจากตรงนี้ไปนะครับ และถ้าต้องการง่ายกว่านี้อีกล่ะทำยังไง สมมติเราปิดไป นะครับ เราปิดไปมาที่ YouTube นะครับ ดูหน้าจาก YouTube เพราะว่าเราเข้าถึงง่ายที่สุดแล้วแหละเนาะเข้าไปที่ใบงานและแบบทดสอบได้เลยครับ เข้ามามันจะเจอ ใบงานและแบบทดสอบนะครับผมเจอแบบทดสอบเต็มไปหมดเลยนะครับ วิชาดนตรีก็เรียงกันไปเลยนะครับ หน่วยที่ 1 หน่วยที่ 2 หน่วยที่3นะครับป .4 ป .5 ป .6 รวมไปถึง วิชาสุขศึกษาพละศึกษาก็มีเหมือนกันนะครับผมป .1 ป .2 และก็ป .4 นะครับผม นี่ก็ คลิกเข้าไปก็จะไปทำได้เหมือนกัน ในกรณีที่ครูเกมเกิดข้อผิดพลาด เช่นพอคลิกเข้าไปปุ๊บอ้าวมันไม่ใช่หน่วยตามที่เขียนเอาไว้ก็ยังไม่ต้องทำนะครับ ก็แจ้งครูเกมได้เลยนะครับ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ ใต้ YouTube นี้ได้เลยที่เราดูกันอยู่นี่นะครับผมเพิ่มข้อความแล้วก็พิมพ์ได้เลยนะครับผมก่อนที่จะไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ไม่ต้องแชร์ก็ได้นะครับ กดไลค์แล้วก็กดติดตามเอาไว้นะครับผม สำหรับวันนี้แค่นี้แล้วกันครับผมขอบคุณมากสวัสดีครับ